และการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าจับตามองก็คือกลุ่มที่มีโอกาสในการเลือกตั้งครั้งแรกหรือเรียกสั้นๆว่า
อืม
first voter นะครับเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ
First voter นะครับหรือว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกกำลังจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้เมื่อกลุ่มของเยาวชนกำลังก้าวเข้าสู่คูหาพร้อมเสียงแรกที่สำคัญในการกำหนดทิศทางทางการเมืองและอนาคตของประเทศ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษครับ
คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับกลุ่มของ First Voter หรือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกจับตามองมากที่สุดครับเพราะว่าเสียงของพวกเขาเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นเสียงใหม่ที่มีบทบาทสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของประเทศครับ First Voter คือกลุ่มของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกซึ่งโดยทั่วไปคือกลุ่มของเยาวชนอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งหรือที่เรียกว่า Gen Z เป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดทิศทางการเลือกตั้งโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งมองว่ากลุ่มของเยาวชนคือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่จะมีบทบาทกับประชาธิปไตยในระยะยาว โดยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าทางกกต.ให้ความสำคัญกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนโดยได้เข้าไปประสานกับสถานศึกษาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งตั้งแต่ขั้นตอนการใช้สิทธิ์และข้อมูลผู้สมัครเพื่อให้เยาวชนมีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลือกผู้สมัคร
เรื่องนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนหรือ New Voter นะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ในปีนี้ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราให้ความสำคัญ เราได้มีการดำเนินกิจกรรมทั้งสื่อออนไลน์นะครับ ได้เข้าประสานกับสถานศึกษาต่างๆ ที่น้องๆเหล่านี้ทั้งเรียนทั้งศึกษาอยู่ ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง ข้อมูลผู้สมัคร ข้อมูลพรรคการเมือง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าให้รู้เท่าทัน และมีข้อมูลที่ถูกต้องประกอบในการตัดสินใจของน้องๆในการที่จะเลือกผู้สมัคร
ขณะเดียวกันเสียงของเยาวชนบางส่วนที่กำลังจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการเลือกตั้งมากนักแต่เมื่อได้รับข้อมูลมากขึ้นจากสื่อต่างๆก็เริ่มมองเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผลกับอนาคตของพวกเขาโดยตรง
รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่ได้เลือกตั้งอะไรประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้น ก็รู้สึกว่าเสียงของเรามันมันมีความหมายอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
ครับและก่อนหน้านี้เข้าใจเรื่องของการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
เอ่อก่อนหน้านี้ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนี้เท่าไหร่ครับผมก็ ก็พอมาถึงตรงเนี้ยครับก็รู้เรื่องขึ้นมาแล้วเพราะเราก็ไปหาข้อมูลอะไรประมาณนี้ครับว่ามันต้องเลือกตั้งยังไงอะไรยังไงประมาณนี้
การเลือกตั้งครั้งแรกอาจเป็นเพียงบัตรหนึ่งใบในคูหา แต่สำหรับ เฟิร์สโหวตเตอร์ นี่คือการเริ่มต้นเรียนรู้บทบาทของตัวเองในสังคมประชาธิปไตย และหากเยาวชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง เข้าใจและกล้าใช้สิทธิ์ เสียงแรกของพวกเขาก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในอนาคต พันกรทองดีถ่ายภาพ ทันชนิดอุตมัง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสาน รายงาน
New Voter นะคะก็จะมีบทบาทสำคัญนะคะกับการเลือก
เผา
ครับ
ตั้งในครั้งนี้นะคะอย่างล่าสุดก็คือน้องๆรอดอก็คืออายุ
อา
สิบแปด ปีพอดีนะคะที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะแต่ว่า วันที่จะต้องไปฝึกรอดอตรงกับวันที่ต้องไปเลือกตั้ง
ครับ
ก็มีการออกมาร้องเรียนนะคะว่าขอไปใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ประมาณนี้นะคะเพราะว่าก็ถือว่าได้เห็นการตื่นตัวทางการเมืองของน้องๆนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ก็มี
อืม ครับ
จำนวนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยเรียกได้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญเช่นเดียวกันนะคะยังไงเรื่องนี้นะคะเราก็คงจะได้มาเกาะติดกันต่อไปนะคะ